เสร็จหรือยัง พี่เล็ก อันนี้มนต์นะครับผมอยู่ไหนนอขน่อยนอ ผู้ขาก็สิกินสององค์ โมงดีกว่า ผู้ขาสิกินแค่ นิมนต์เด้อขน่อยเด้อ เดี๋ยวหนาเดี๋ยวหลังผู้ขาบ่บ่รอเด้ได้เวลาผู้ขาก็สิอ้าวนิมนต์เออแล้วผู้ขาก็สิใส่รถเด้ ยังพร้อมหรือยัง ผู้ขาบ่รอเด้ได้ยินแต่คำว่ามนต์นะผู้ขาก็ใส่รถเด้ ถ้าเรียกแล้วไม่ได้ยินก็แสดงว่า ท่านได้ยินแล้ว แต่ท่านด้านนี้ได้ยินแล้วก็ท่านยังไม่มาก็ถือว่าท่านยังไม่มา เอาหรือยัง อ้าวชยันโตโพธิยามุเลสกยานังนันทิวาตโนเอวังตวังวิชโยโหติชยันสุชยมะหริอปราชิตปาลังกิ เสทวิ หเล อภิเสกิสัพพพุทธานังอาคาปะโต
วาจากัมมังปะทักขินังปะทักขินังมโน
กัม
มังปณิทิเตปะทักขินา
ปะทักขินานิกา
ตวานรพันตเต ปะทักขิเน
ยันโต
ทิยาโมเลสกยานังนันทิวันตโนเอวังตวังวิชโยโหติชยังสุชยมังภะเรอปราชิตปัลลังเกสีเสปะทวิโป ติตังสุขโนสุมโหโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโนกรรมังปณิทิเตปทักขินังปทักขินั นิกัตตวาสรพันธเต ปา
ครับเมื่อนี้ก็มา ส้มปู่ฤาษีเพิ่นมาบวงสรวงอยู่วัด ภูผาม่านเนาะครับเนาะอยู่วัดภูผาม่านเมื่อนี้ก็ เพิ่นกำลังสวดอยู่เนาะครับเนาะ เมื่อนี้เพิ่น ตีเส้นองค์ปู่ดำอยู่เทิง ผาเพิ่นลงมาเป็นประธานอยู่ หลักเสาเอกเสาโทเพิ่นเนาะครับเนาะเพิ่นกำลังตั้งเพิ่นก็เลยกำลังสวดเนาะครับเนาะ ช่วงนี้เพิ่นกำลังสวดเนาะครับเนาะ แอดมินกับป้าพัดส้ม ส้มรถครับ ส้มรถรถหลายครับเขาเจ้าบ้ามือนี่มาหลายบ้านหลายทีเนาะครับเนาะมาหลายทีหลายบอนมือนี่ ก็หวังว่าเพื่อที่ได้ตัวดีตัวเด็ดเนาะมือนี่แอดมินกับที่พาท่านผู้ชมมา มาลุ้นตัวเด็ดตัวดีน้ำเพิ่นเนาะครับเนาะมือนี่ก็ เพื่อที่ได้เนาะครับเนาะช่วงนี้เพิ่นกำลังสวดอยู่เนาะครับเนาะ เดี๋ยวจักหน่อยเพิ่นก็บัดเทียเพิ่นได้ตัวเด็ดตัวดีก็แอดมินก็สิได้พาท่านผู้ชม มาลุ้นน้ำกันเนาะครับเนาะติดตามช่องของแอดไปเรื่อยนะครับเด้อสังวาลงานปั้นครับ เดี๋ยวแอดมินก็สิพาท่านผู้ชมส้มไปเรื่อยครับ ครับรถรถหลายครับมื้อนี้ครับ ช่วงนี้ก็เพิ่นกำลังสวดอยู่นะครับเนาะ ช่วงนี้เพิ่นกำลังสวดอยู่ แอดก็สิได้พาท่านผู้ชมไป ชมสถานที่วัดของเพิ่น ครับสถานที่วัดของเพิ่นเนาะครับเนาะ คลิปแรกเพิ่นหันแอดมินก็ได้ไปถ่ายทำว่าช่วงเพิ่นกำลังยกเสา เสาอยู่ศาลเนาะครับเนาะเพิ่นสิมาตั้งศาลพระภูมิอยู่ ทางใต้อยู่หม่องศาลาเนาะครับเนาะเพิ่นไปเชิญอัน หลวงปู่ลงมาจาก หน้าผาเนาะครับเนาะ ลงมาเพื่อสักการะบูชากราบไหว้ มื้อนี้เพิ่นตั้งเสาเอก คือ คือเสา อยู่ที่ศาลของเพิ่นเนาะครับเนาะ เพื่อ ญาติธรรมมาหลายๆก็สิได้มาสักการะบูชากราบไหว้ขอพรอยู่ สถานที่เพิ่นเฮ็ดเป็นศาลไว้เนาะครับเนาะ ศาลปู่ดำเพิ่นว่า ศาลปู่ดำคือฤาษีเพิ่นถือเลขมาเป็น หลายงวดต่อกันเนาะครับเนาะ บางงวดก็ห้าแสนหกแสนบางงวดก็เป็นล้านนะสั่นเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยได้ มาเป็นเจ้าภาพเทคอนกรีต อยู่ณณสถานที่นี้เนาะครับเนาะ เพิ่นมาเป็นเจ้าภาพเทคอนกรีตอยู่ ศาลาเดี๋ยวแอดมินที่พาไปส้มเนาะครับเนาะ ช่วงนี้นางรำก็สิได้มารำบวงสรวงพร้อมครับ พาท่านผู้ชมไปส้มครับ นี่ครับสถานที่เพิ่นมาเทคอนกรีตเนาะครับเนาะ คือเพิ่นถือเลขหลายงวดเพิ่นก็เลยมาเท เพิ่นมาเป็นเจ้าภาพเนาะครับเนาะ เป็นเจ้าภาพ นี่ ก็นางรำก็ยังทันได้รำอยู่เนาะครับรำบวงสรวงช่วงนี้พระเพิ่นสวดอยู่ นี่ครับสถานที่เพิ่น มาบูรณะเนาะครับเนาะสถานที่เพิ่นมา เทคอนกรีตให้เพิ่นถือเลขหลายงวด นี่ครับสถานที่นี่นะครับ แต่ก่อนก็เป็นดินเป็นหญ้าเนาะครับเนาะ ช่วงนี้เพิ่นถือเลขหลายเพิ่นก็เลยได้มาเท คอนกรีตให้เนาะ ช่วงนี้เพิ่นถือเลขหลายเพิ่นก็เลยมาเทคอนกรีตให้ นี่สถานที่ เพิ่นมาเทเนาะครับเนาะ ด้านนี้ก็เป็นองค์ปู่ประธาน พระประธาน ครับ ด้านนี้ก็เป็นองค์ปู่ประธานเนาะครับเนาะ ครับเพิ่นมาปั่นไว้เนาะครับเนาะ
จุลมหาพระกฏ นิมานารดีเทพประจักษ์ฤทธิ์สารทิศอยู่ทั่ว ทุกจอมยาบรรดาสวรรค์ขอ อัญเชิญมาสโมสรสันนิบาตประชุมให้พร้อมกันอันหนึ่งวงศา คณะญาติของข้าพเจ้าทั้งหลายที่ลมหายตายจากไปแล้วชาตินั้นก็ดีที่เกิดแล้วก็ดีที่ยังไม่ได้เกิดก็ดีและวงศาคณาจารย์ ของบวรพระพุทธศาสนาซึ่งยังไม่ทราบข่าวสร้างอุปสาข้าพเจ้าขออัญเชิญท้าวเทวราชตนผู้วิเศษ จงนำเอาเหตุไปบอกกล่าวให้รีบมาโดยเร็วพลันจะได้มาอนุโมทนาส่วนบุญให้พร้อมกันอันหนึ่งข้าพเจ้าก็อัญเชิญ เทพยดาเจ้าทั้งหลายทุกแหล่งลาราศีขอจงมารวมในพิธี ด้วยข้าพเจ้าทั้งหลายในคราวครั้งนี้โดยพร้อมเพียงกันทุกท่านทุกทิศเทิน ปริตวา เมตังสเมตาปทัน ตา อวิคิตกิตาปริตังพนัน ตุ สักเข กาเมจรูเป คิริสิขารถเตจันตริเก วิมา เน ทีเปรัตเทจะคาเมตรุวนคหเน เทหวัตุหิเกเต ภู มาภู มาภูมาจยันตุเท วาจรตรวิสมัยยะกะขันธพนา
ครับมื้อนี้เพิ่นก็แห่บุญบั้งไฟเนาะครับเนาะ บั้งไฟมาจูดถวายหลวงปู่เนาะจูดถวายปู่ปู่ดำ คือเพิ่นไปเซิ้นปู่ดำลงมาจาก ผาหน้าผาภูผาม่านเนาะครับเนาะเพิ่นว่าภูผาม่าน มื้อนี้ก็ได้มาฉลอง จูดบั้งไฟเนาะครับเนาะแห่บั้งไฟกำลังแห่บั้งไฟขึ้นมาเนาะ มื้อนี้เพิ่นก็บวงสรวง ฤาษีเพิ่นถือเลขหลายเนาะครับเนาะเพิ่นก็มาจุด บั้งไฟคือกำลังแห่มาอยู่เนาะครับเพิ่นเอาบั้งไฟมาถวาย จุดบั้งไฟถวาย ช่วงนี้กำลังแห่บั้งไฟมาเนาะครับเนาะ ครับ เพิ่นจุดบั้งไฟเนาะครับเนาะจุดถวายปู่เนาะ มื้อนี้กำลังแห่บั้งไฟเข้ามา
ไม่ได้บินตามเจ้าของตัวนั้น มันบ่เห็นหน้านางรำบินบินพอเห็นหน้า
นี่มึงจะบ่อยากได้บุญบั้งไฟไรบัด ไปบ้านแม่นบ่
ผู้ดำอยากได้กลัวติ
แม่น
ปีนั้นก็ไปเข้าพันบักคือว่ามันถ้าบ่จุดบั้งไฟนี่บ่ได้เฮ็ดนาดอก
อ่าเจ็ดไหนก็มันอยู่อ่ะ ไหน
เป็นมงคลบ่ได้อดได้ยาก บ่ลำบากเฮ็ดให้ทำนา เงินบูชาพญาแถนเจ้า ฝนอังเอาตกลงลงมา มามามาละวันอาใส่ มากล่าวเอากับเสื่อมตามก่อน ถวายพระพรให้พ่อหลวงท่าน ขอกราบตามสำนึกพระมหา กรุณาธิคุณล้นพ้น สุขเหลือล้นสมพระเมตตา หลวงเวลามหาราชเจ้า ปัจจวบเข้าปีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษาพ่อเจ้า บุญเหนือเก้าเป็นลูกพ่อหลวง ไทย พ่อเฮาเป็นนาคแม่ราชินีเป็นป่า เจ้าประชาพากันแซ่ตอง ต่างย่อย่องซื่นสมยินดี วงจักกีปกเก้าอุ้มเก ไทยทั้งประเทศอยู่ซุ่มกินเย็น น้อมทรงปีนละผู้นำแบบอย่าง ยกมือขึ้นตั้งทูบเทียนวันทา ขอสมมาของลงแทบบาท ตอนมวยกวยแขนละเป็นแผ่นวากฟอน อยู่เย็นย้อนความทรงถวยตอน ภาวะ เอาเสียงร้องเป็นลำแพนของทรงเอาเสียงร้องเป็นลำแพนของทรงพาพระสงฆ์สิ่งแม่นเหนือว่ายังไกลไกลบ่ได้ได้ดังไม้โลกทางให้ไผพันยามาหาพระบันสายังไก่ไผนะ
หลานมา แดงน้ำทำตามเบิดทุกอันเราเด้อ มาได้บังไฟมาจูดให้แล้ว บังไฟก็จูดแล้วเด้คุณเด้ บัดนี้ขาดหยังบาด
ขาดหยังบัดเอาครับ
อืม
ยาเนาะนี่เนาะ บอกลูกบอกหลานลูกหลาน
ก็หันมันก็ดีใจแล้วหัวยุ่มๆแล้ว
รูประบอก
ท่านพ่อพ่อเอาอีกจะเป็ก
ครับมื้อนี้ก็จูดบั้งไฟถวายปู่เนาะครับเนาะ ปู่องค์ดำเพิ่นมื้อนี้ คือฤาษีเพิ่นก็ถือเลขหลายงวดเนาะครับถือเป็นล้านเนาะ ถือเป็นล้าน มื้อนี้ก็เลยมาจูดบั้งไฟถวายเนาะครับเนาะ มื้อนี้จูดบั้งไฟถวายครับ ส่วนครับบั้งไฟครับ บั้งไฟขึ้นงามครับขึ้นงาม ครับมื้อนี้เพิ่นก็แห่บั้งไฟขึ้นมาเนาะ แห่บั้งไฟขึ้นมา มื้อนี้กับปู่ก็ เพิ่น มาประทับร่างเนาะครับเนาะเพิ่นสิให้ตัวใดก็ยังทันได้ลุ้นนำกันยังทันได้ฮู้นำกันเนาะครับเดี๋ยวทำมาลุ้นนำกันอีกเนาะครับเนาะ เดี๋ยวนี้ปู่ประทับร่างอยู่ครับ